ครับสวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้เป็นช่วงเย็นๆนะครับ ใกล้จะ สิบเจ็ดนาฬิกานะครับ ของวันศุกร์ที่ หก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ช่วงนี้นะครับ อากาศกำลังดีนะครับ อากาศเย็นต่อเนื่องมานานหลายสัปดาห์แล้วนะครับสำหรับในประเทศไทยของเรานะครับ เกือบจะทั่วทุกภาคนะครับ วันนี้นะครับพามาดูต้นทุเรียนนะครับ ที่ผมเคยกวาดโคนนะครับ แล้วก็ สุมใบ ทุเรียนแห้งนะครับ ที่ตัดแต่งกิ่งลงมาจากต้นของเขาเองนะครับ ท่านก็ เข้ามาแสดงความคิดเห็นนะครับ ให้คำแนะนำว่าการกวาดโคนแห้งนะครับ เพื่อการเตรียม การออกดอกนั้นเพียงพอแล้วนะครับ เห็นด้วยนะครับกับความคิดที่ร่วมแชร์นะครับ เพราะว่าการที่เราจะเผานะครับ เผาแม้อาจจะ เกิดประโยชน์ในการไล่แมลงนะครับ หรือให้เกิดความเครียดในต้นพืชของเราก็แล้วแต่นะครับ บางครั้งถ้าเรา คาดคะเนคาดการเกี่ยวกับความแรงของไฟที่เราจุด ใบไม้แห้งหรือเพื่อให้เกิดควันนั้นนะครับ อาจจะแรงเกินไปอาจจะส่งผลเสียต่อต้นทุเรียนของเราได้นะครับ ซึ่งในคลิปที่แล้วที่ผมลงก็ มีต้นหนึ่งที่ สุมใบไม้แห้งใกล้เกินไปนะมีปลายยอด โดนไฟไหม้อยู่บ้างนะครับ เพื่อความสะดวกนะครับ ท่านที่ปลูกทุเรียนนะครับ เพื่อเตรียมต้นให้ออกดอกความแห้งของ โคนเตียนโล่งของทุเรียนนะครับ ที่เรามีความพร้อมในเรื่องของการสะสมอาหารแล้วนะครับ คงจะเพียงพอสำหรับการทำโคนให้แห้งนะครับ คลาดโคน ออกก็น่าจะเพียงพอนะครับ จากการที่ทดลองดูนะครับ แล้วก็หลายๆสวนที่เราเข้าไปดูใน YouTube นะครับ ต้องเรียกว่าเป็นครูบาอาจารย์ด้านทุเรียนกันหลายท่านด้วยกันนะครับ ที่ลงคลิปไว้นะครับ เวลาผ่านไปนะครับ ก็พอได้ชม ความงามได้ชื่นใจนะครับ เกี่ยวกับ ผลิตผลนะครับ ที่เรา ต้องเรียกว่า ใช้ความพยายามสูงพอสมควรนะครับ ในแปลงของผมเองนะครับ เนื่องจาก สภาพดินนะครับ ที่อาจจะไม่เอื้ออำนวยไม่ดีนะครับ เป็นดินที่ค่อนข้างเหนียวนะครับ แข็งเมื่อแห้งนะครับ ไม่ระบายน้ำ เหนียวแน่นนะครับ พวกนี้ ทำให้การปลูกทุเรียนเนี่ยถ้าเราได้ต้นพันธุ์ที่ไม่แข็งแรงหรือว่าการปลูกที่จมลึก หรือจมเพียงเล็กน้อยหรือเสมอปากถุงก็แล้วแต่นะครับ หากไม่มีการ เตรียมหลุมนะครับ โดยอาจจะใช้จำพวก ใบไม้แห้งนะครับ หรือ ใบก้ามปู ดินใบก้ามปูพวกนี้เข้ามาช่วยขยายหลุมก่อนปลูกเนี่ยค่อนข้างจะ เติบโตได้ช้ามากนะครับ นี่คือสิ่งที่ผมพบเห็นในแปลงที่ของผมเองที่เป็นดินค่อนข้างเหนียวนะครับ เวลาผ่านไปก็พอได้ชื่นชมนะครับ กับ สิ่งที่เราได้พยายามทำมาตลอดนะครับ อย่างของผมนี่ก็ ตลอด หกเจ็ด ปีนี่ตัดหญ้า มาโดยต่อเนื่องนะครับ ไม่ใช้ ยาฉีดฆ่าหญ้านะครับ ใต้โคนต้นเลยนะครับ สิ่งหนึ่งที่ มีความหวังเกี่ยวกับการที่เราตัดหญ้าในทุกๆครั้งนะครับ อาจจะแทบทุกเกือบหนึ่งเดือนนะครับ หญ้าก็จะยาวเนี่ย ความหวังนั้นก็คือให้ดินของเราฟูขึ้นนะครับ ซึ่งก็พบว่า ดินฟูขึ้นอยู่บ้างนะครับ แม้อาจจะไม่ได้เห็นผลทันตามากนัก แต่เวลาเราเดินบนแปลงเนี่ยสังเกตได้ว่าเวลาผ่านไปตลอดระยะเวลาหกปีที่ตัดหญ้าเนี่ยนะครับ พบว่าดินของเราค่อยๆดีขึ้นนะครับ นี่คือข้อดีที่ สำหรับแปลงปลูกที่ดินไม่เหมาะสม ดินเป็นดินเหนียว เราอาศัยการตัดหญ้าคลุมลงเรื่อยๆเรื่อยๆในแต่ละปีละปีผ่านไปหกปีก็ พบว่าสภาพดินค่อนข้างจะดีขึ้นนะครับ มีความนุ่มขึ้นมาบ้างนะครับ นี่คือผลที่ได้รับนะครับ จากการที่ เราศึกษานะครับผิดถูกกันมาเรื่อยๆนะครับ ก็มีทุเรียนให้พบเห็นช่วงนี้นะครับกำลังดอกบานนะครับ ดอกกำลังบานนะครับ เป็นหัวกำไลใหญ่ก็มีนะครับ แต่สิ่งที่จะต้องท้าทายเราสำหรับมือใหม่อย่างตัวผมเองก็คือการทำให้ติดผลนะครับ ทำอย่างไรให้ติดผลการหลุดร่วงในระยะ ที่จะก้าวเข้ามานะครับ หางแย้ไหมรวมไปถึงระยะไข่นกกระทานี่จะรักษาไว้ได้มากน้อยเพียงใดนี่ก็ยัง ไม่แน่ใจนะครับ ก็ต้อง ศึกษาเรียนรู้ จากหลายๆท่านที่ลงคลิปไว้กันต่อไปนะครับ อย่างของผมต้นนี้นะครับ เรียกได้ว่ายังดอกไม่ดกมากนักนะครับ ดอกยังห่างนะครับ ในแต่ละกิ่งนี่ดอกยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ ก็จะมีมาอีกรุ่นหนึ่งนะครับที่ที่ตามมานะครับ รุ่นหนึ่งเนี่ยรุ่นแรกที่ พบเห็นก็คือมีอาการที่ดอกบานนะครับ ดอกบานหางแย้ยังไม่ไหม้นะครับ นี่คือรุ่นแรกที่พบอยู่ในต้นเดียวกันนะครับ อีกรุ่นหนึ่งตามมากำลัง ไข่ปลาตาปูนะครับ แล้วก็มีทั้ง กำลังเหยียดตีนหนูด้วยนะครับ นี่คือที่ต้นของผมเองต้นเดียวกันนะครับ อันนี้ก็ยังไม่ได้ศึกษาว่าจะดูแลอย่างไรนะครับ ให้ รอดได้ทั้งสองรุ่นนะครับ น่าจะเป็นเรื่องยากอยู่พอสมควรนะครับ การพยายามให้ได้ลูกในทุกๆรุ่นที่ปรากฏดอกออกมานะครับ ซึ่งไม่พร้อมกันนะครับ อันนี้โดยเฉพาะเราเนี่ยต้อง เรียนรู้อย่างไรนะครับ จะเห็นว่า กิ่งข้างบนนะครับ บางกิ่งเนี่ย ก็กำลังที่จะ เป็นเหยียดตีนหนูนะครับ อย่างกิ่งด้านบนนี้นะครับ ก็เกือบครึ่งนะครับของต้นเลยก็ว่าได้นะครับ ที่บางส่วนทยอยดอกบานนะครับ อีกบางส่วนกำลังขึ้นเป็นในบางกิ่งนะครับกำลังขึ้นเป็น เหยียดตีนหนูนะครับ อย่างเช่นกิ่งล่างนี้ก็ตามมาทีหลังนะครับกำลังเป็นอยู่ในระยะเหยียดตีนหนูนะครับ เมื่อทุเรียนอยู่ในต้นเดียวกันนะครับ แต่มีระยะของ การขึ้นดอกนะครับ ไม่พร้อมกันเนี่ยก็อาจจะเป็นเรื่องยากสำหรับ เราเองนะครับ ที่จะต้องศึกษาพยายามรักษาหรือว่าให้ได้จำนวนลูกนะครับ พอเพียงกับต้นขนาดของต้นนะครับ ดังนั้นนี่ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่จะพยายามรักษาให้ได้ลูกให้ได้ผลผลิต ที่ พอเหมาะกับต้นนะครับ หรือความต้องการของเราเองด้วยนะครับ ครับคลิปนี้มา แชร์ประสบการณ์พูดคุยกันนะครับ อพอได้ชมบรรยากาศช่วงเย็นๆนะครับของเย็นวันศุกร์ ที่ หก มกราคมนะครับ ซึ่ง แสงสีทองกำลังจะลับขอบฟ้าไปแล้วนะครับ ก็ยังคงพบเห็นความสวยงามธรรมชาตินั้นนะครับ ยังมีความงามให้เราได้ชื่นชมกันนะครับ แม้ว่าจะเป็นแสงที่ตกกระทบในยามเย็นแบบนี้นะครับ ครับคลิปนี้ขอบคุณที่รับชมและก็ติดตามช anel ปลูกไม้ทุกท่านนะครับ คลิปนี้ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะครับ ในปีใหม่นี้และก็ในวันถัดๆไปรวมถึง ในอนาคตในแต่ละปีขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุข มีครอบครัวที่อบอุ่นสุขภาพดีแข็งแรงทุกท่านครับ สวัสดีครับ